สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครบล็องนะครับ ก็ ขอพูดสั้นๆนิดนึงแล้วกัน <laughs> ล่า คลิปล่าสุดที่ผมทำคลิปนัวไปนะครับ ผมเซ็นเซอร์แล้ว ทุกคนเห็นนะว่าผมเซ็นเซอร์แล้ว ผมโดนเหลืองเว้ย เชี่ยอะไรวะ มึงเอาอะไรมาเหลืองกูก่อน โคตรงงเลย เออ ก็คลิปนี้ผมก็เลยคิดว่า โอเค คือมึงเล่นกับกูอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวรอบเนี้ยผมเซ็นเซอร์แม่งทั้งตัวเลย แล้วดูดิว่ามันจะเหลืองไหม ถ้าเหลืองอีกผมก็ปล่อยแล้วกูทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็คงต้องยื่น ยื่นอุทธรณ์นะครับ ยื่นให้ไอ้ manual review ให้คนมารีวิวอีกที ซึ่งตอนเนี้ยคลิปนัวมันเขียวแล้ว แต่มันต้องรอแบบ เกือบวันนึงอ่ะ ซึ่งเขาเคลมไว้ว่าสูงสุดที่ต้องรอคือเจ็ดวันทำการ โอ้โห แม่เจ้าหวังว่าจะไม่โดนขนาดนั้นครับ อ่ะบ่นพอแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลย ตัวละครนี้นะครับ บล็องเป็นตัวละครสาย Defender นะครับ เป็นสังกัดเซนต้าธาตุลม ปืนที่ใช้เป็น เอ อาร์ นะครับ Assault Rifle โดยที่ทำ damage นะครับ สร้าง damage ได้ สิบสามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้าง damage ใส่ เมื่อโจมตีแกนเนี่ยได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ความจุกระสุน หกสิบ นัดนะครับ reload หนึ่ง วินาที อ่ะ ทีนี้มาดูที่ skill นะครับ skill ของนางเนี่ยจะออกแนวไปทางสาย sup ซะมากกว่า ตำแหน่ง Defender จริงแต่ skill นี่ sup ชัดๆนะครับ มาดูกัน skill หนึ่งนะครับ เปิดใช้งานเมื่อโจมตีเข้าเป้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง จะสร้างโล่ให้กับทั้งปาร์ตี้นะครับ โดยที่โล่เนี่ยโล่มันเป็นโล่อันเดียวเหมือนโพลี่อ่ะมันเป็น barrier อันเดียวนะครับ สร้างขึ้นมาแต่ว่าป้องกันคนทั้งปาร์ตี้ โดยที่โล่เนี้ยคิดเปอร์เซ็นต์อยู่ที่สูงสุดนะ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ผู้ไล่หรือ เอช พี สูงสุดของผู้ไล่นะครับ โดยที่ระยะเวลาจะคงอยู่ ห้า วินาที ต่อมา skill สองนะครับ จะเปิดใช้งานเมื่อ burst เต็มสิ้นสุดลง ก็คือ burst เต็ม ระยะเวลา burst เต็มหมดนะ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ ฟื้นฟู เอช พี อย่างต่อเนื่องนะ คิดเปอร์เซ็นต์จาก Max เอช พี ผู้ไล่อีกแล้วนะครับ สูงสุดที่ สามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งวินาที ระยะเวลาฟื้นฟู ห้า วินาที แล้วก็มีเพิ่มเติมแถวที่สอง อันนี้จะเปิดใช้งานเมื่ออยู่คู่กับนัว ถ้านัวยังอยู่ในสนามคือนัวไม่ตายนะครับ ตัวยังอยู่ในสนาม จะทำให้ cooldown ของ burst skill ตัวบล็องเนี่ย ลดลงนะครับ เหลือ ยี่สิบ วินาที ก็คือจะลดลงไป สี่สิบจุดเจ็ดหก วินาทีเลยนะครับ มาดูที่ Burst Skill ครับ Burst Skill ของบล็องเนี่ยเดิมเนี่ย cooldown หกสิบ วิซึ่งสูงมากๆนะครับ สูงมาก แต่ถ้ามากับนัวจะลดไปเหลือ ยี่สิบ วินะ Burst Skill เป็น burst ลำดับสองนะครับ โดยที่ จะส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ ฟื้นฟู เอช พี อีกแล้วนะ คิดสูงสุด สามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ผู้ไล่นะครับ เด้งจะเด้งเลือดทุกๆหนึ่งวินาทีเหมือนกัน ระยะเวลา แปด วิ เอฟเฟกต์ที่สองนะครับ ส่งผลกับพันธมิตรหนึ่งคนนะครับ ที่มี เอช พี ต่ำที่สุดโดยที่ไม่นับผู้ไล่นะครับ ยกเว้นผู้ไล่ ทำให้อมตะ สิบ วิ แล้วก็เพิ่ม Max เอช พี ขึ้นนะครับ สูงสุด สามสิบเอ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สิบ วินาที เอฟเฟกต์ที่สามนะครับ ส่งผลกับศัตรูทั้งหมดทำให้ได้รับ damage เพิ่มขึ้นสูงสุด สามสิบเก้าจุดหกสองหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลา สิบ วินาที ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ พึ่งพานัว อย่างมากก็คือถ้าเกิดไม่มีนัวเนี่ยผมไม่แนะนำให้เอาลงสนามเลยด้วยซ้ำนะแต่เป็นตัวละครที่เก่งนะครับ เป็นตัวละครที่สามารถซับ เพิ่มความอยู่รอดให้ทีมได้สูงมากๆ มีทั้ง heal นะครับ มี heal สองเอฟเฟกต์เลยนะ มีอมตะนะครับ แล้วก็มี debuff ใส่ศัตรูทำให้โดน damage เพิ่มขึ้นด้วย ตอนนี้มันเริ่มเป็นกระแสว่า สองตัวละครเนี้ยนัวกับบล็องเนี่ย กลายกำลังจะกลายเป็น meta ใหม่ในในทุกๆโหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าคิดว่าน่าจะจริงนะเพราะว่าเอาไปลงบอสก็ตีได้ว่ะบอสก็สู้ได้นะครับลงเนื้อเรื่องก็ได้ระดับหนึ่งแต่ตอนนี้เนื้อเรื่องผมมันไป ด่านสุดท้ายของตอนนี้แล้วอ่ะมันเริ่มมันเริ่มตึงนะครับ คือ เลเวลตัวละครไม่ถึงค่า เขาเรียกอะไรแต้มทีมมันมันโดน penalty อ่ะมันโดนไอ้ค่าความต่างของ ไอ้แต้มที่ต้องการในการผ่าน กับแต้มทีมอ่ะผมมันมันห่างกันมากจนโดน damage แรงมากนะครับก็เลย ไม่เห็นผลเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะ ใช้ได้ถ้าเกิดปั้นมาให้แต้มมัน ห่างกันน้อยกว่านี้ผมว่าผมผ่านได้นะ อ่ะอย่างที่บอกไปตัวละคร นี้นะครับ ไม่เหมือนนัวนัวนี่ยังพอถูไถในการที่จะหยิบมาใช้ตัวเดียวแต่ตัวเนี้ย ถ้าขาดนัวไปเนี่ยบล็องเนี่ย ขาดนัวไปมันเหมือนกับ เหมือนกะเพราไม่ใส่ไข่ดาวอ่ะคือมันไปไม่สุดอ่ะมันไม่น่ามันไม่ได้มันไม่ไหวจริงๆนะครับ อ่ะก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับสำหรับใครที่จะดู ตัวอย่างในการต่อสู้นะครับแนะนำให้ย้อนไปดูนะครับจะมี Grave Digger นะครับผมทำคลิปตีบอส Grave Digger ไว้โดยใช้นัวกับบล็องนะครับก็ย้อนไปดูได้นะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ